อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงของรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำตลอดเดือนรอมฎอนนะครับแน่นอนละครับเราพบกันมีเรื่องราวของวิชาการนะครับที่เรียนรู้นำสู่การปฏิบัติด้วยกันนะครับในเดือนรอมฎอนนี้และวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีซึ่งอยู่กับผมแล้วนะครับท่านอาจารย์อรุณบุญชมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการอาจารย์ครับนี่รอมฎอนก็เข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับในเรื่องของรอมฎอนนั้นนะครับจะแบ่งออกเป็นสามช่วงแต่ละช่วงมีนัยยะสำคัญยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับก็เป็นหะดีษนะครับ
ครับ
ที่ รายงานโดยท่านซัลมานอัลฟาริซี
อืมครับผม
รอฎิยัลลอฮุอันฮุ
ครับ
สำหรับความหมายของหะดีษนั้นก็คือว่ารอมฎอนนั้นเป็นเดือนซึ่ง
ครับ
ท่อนแรกของรอมฎอน
อ่า ครับ
เป็นความเมตตาของอัลลอฮ์
เป็นความเมตตาของอัลเลาะห์ฮะฮะ
ครับ ส่วนตรงกลางของรอมฎอน
ครับ
เป็นการอภัยโทษของพระองค์
อืม
นะครับ
ครับ
และก็ท่อนท้ายของรอมฎอน
ครับ
เป็นการปลดปล่อยจากไฟนรก นะครับนั่นก็เป็น
อ๋อครับผม
ความหมายของหะดีษที่ได้กล่าวถึงเนี่ยนะครับความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยความจริงแล้วก็แผ่ไพศาลไป
ครับผม อืม อืม
เหนือทุกๆสิ่งอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับ
แต่เฉพาะรอมฎอนเนี่ยความประเสริฐของรอมฎอนหรือความประเสริฐของเวลา
อืม
ก็คือรอมฎอนเป็นเดือนที่มีความประเสริฐ
ครับ ฮะ
อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะเพิ่มพูนความเมตตาให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้เข้าสู่รอมฎอนถือว่าทุกคนได้เข้าสู่ความเมตตา
ครับผม ครับ
อันยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืมครับผม
พอถึง กลางหรือว่าช่วงสิบวันที่สอง
ครับ ครับผม
นะครับ ก็จะเป็นช่วงของการอภัยโทษ นะครับพอช่วงท้ายเนี่ยอิตกุมมินันนาร์
ครับผม ครับ
ก็คือการปลดปล่อยให้พ้นจากไฟนรก
อืม
ก็หมายความว่าคุณทำอามัลอิบาดะห์มาตลอดทั้งเดือนแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ควรที่จะได้รับการปลดปล่อย
อืม
ให้พ้นจากสภาพของการเป็นชาวนรก
ครับ
ก็คือ มีโอกาสได้เข้าสวรรค์แน่ๆถ้าหากว่าเราได้ทำความดีในช่วงของรอมฎอนโดยมาโดยตลอดเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ ครับ อืม
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
ท่านได้กล่าวไว้นะครับว่า คนที่เมื่อรอมฎอนมาถึงแล้ว
อ่าครับ
เขาไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวความดีอะไรได้จากรอมฎอนเลยเนี่ย
อืม
ถือว่าเขาเป็นคนที่อับโชคที่สุด
อืมเอาละครับท่านผู้ชมครับเราได้รับรู้แล้วนะครับว่า ช่วงต้นช่วงกลางและช่วงปลายนั้นเป็นอย่างไรกับชีวิตของผู้คนที่อยู่ในรอมฎอนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูกันสิครับว่าใครบ้างนะครับที่จะเป็นบุคคลนะที่ได้รับการยกเว้นหรือใครบ้างที่จะเป็นบุคคลที่จะต้องมีความจำเป็นจะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์ก็คงหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ผมและท่านอาจารย์อรุณคงตลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์